สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับสองแฝดปักใต้ค่ะ วันนี้ ขนมเจะแมะค่ะทุกคน เจะแมะนี่เขาทำกับอา เขาทำกับมันมันนะทุกคนหัวมันนะทุกคน ลูกห้าบาท แค่นี้เองทุกคน ธรรมดาค่ะวัตถุดิบที่แพงขึ้นเดี๋ยวนี้นะ ลูกขนาดนี้เองค่ะทุกคนลูกห้าบาท ข้างในก็จะเป็นน้ำตาลเยิ้มๆอืม เล็กมากทุกคน แต่ก็เข้าใจเขาแหละ ตอนนี้วัตถุดิบมันแพงทุกอย่าง ทั้งน้ำมัน ทั้งแป้งที่ต้องผสมกับอ่า มันของเราใช่ไหม มันก็ธรรมดาที่จะต้องลดปริมาณลงแต่ราคายังดีที่ยังเหมือนเดิมนะทุกคน ลูกห้าบาท แต่ก่อนลูกใหญ่มากๆ ตอนนี้เหลือแค่นี้ค่ะทุกคน มันธรรมดาอยู่แล้วกับอ่าสมัยนี้ของแมงของมันแพง แพงมากๆเลยทุกคน อืม แต่เขาก็ยังขายได้แหละ ถ้าขายไม่ได้ ถ้าไม่มีกำไร ไม่มีกำไรเขาก็คงเลิกทำไปแล้วแหละ แต่เขาก็ยังทำได้อยู่ แต่ก็ต้องลดปริมาณลงธรรมดา ขณะนี้ค่ะ ข้างในก็จะเป็นน้ำตาลเยิ้มๆ อันนี้ลูกห้าบาท ลูกห้าบาท อืม ไปฝาดขายตามร้านน้ำชาตอนเช้าๆ หักเปอร์เซ็นต์กับอาร้านค้าสิบลบสอง นั่นก็หมายความว่าเขาก็ส่งไปลูกละสี่บาท แค่นี้ค่ะทุกคน ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้กับสองแฝดปักใต้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ